เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ พี่น้อง พระเจ้าให้เรานั้นแสวงหาสิ่งที่ยั่งยืนแล้วก็สิ่งที่มั่นคงถาวร นั่นคือเรื่องของฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้อง มีแค่จิตวิญญาณของเราเท่านั้นที่ยังคงอยู่ และนั่นคือเป็นจิตวิญญาณที่นิรันดร์กาล พี่น้องจิตใจของเราจดจ่ออยู่ที่ไหน เราจดจ่อแต่ความอยากได้อยากมีในโลกนี้ เรามัวแต่จดจ่ออยู่ที่ปัญหาทุกวันนะคะพี่น้องปัญหาของพี่น้องอาจจะสิ้นสุดลงในค่ำคืนนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลา แต่ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้านะคะฝากชีวิตของเราไว้ แล้วก็ฝากความวุ่นวายในชีวิตของเราไว้ที่พระองค์วางใจว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแล เป็นผู้จัดเตรียมในความจำเป็นทุกสิ่งของเรา เพื่อที่เราสามารถจะจดจ่อในเรื่องของชีวิตนิรันดร์เพื่อเราจะจดจ่อในการเตรียมตัวในการสะสมสิ่งที่จะติดตามเราไปได้นะคะ